มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ก็ได้นะ
ยายมาถอนหญ้าซะแหน่ถอนไปให้งัวให้ให้งัวกินดอก
ฮะถอนไว้งัวป๊า
เออ
ดมาเว้าแนวข่อยขี้คร้านแท้บัดนี้
ถอนให้แหน่เลี้ยงงัวอยู่
เลี้ยงงัว
เออเลี้ยงงัวอยู่บ่งัวบ่มีหญ้ากินถอนซอยแหน่
ถอนซอยก็ได้ตัว
เอาไปให้ เอาไว้ให้งัวกิน
บ่
อืม อันแตะวานมื้ออื่นสิซื้อบ่ลอตเตอรี่มื้ออื่นน่ะมันมื้ออื่นหวยออกดิ
หญ้าคือ ข่อยข่อยบ่ซื้อดอกเว้ยข่อยบ่แม่นเป็นคนมักเล่น
แต่ว่าข่อยซื้อแล้วสองใบ
ซื้อแล้วบ่ บ่
คันแทนสิได้ก็สิสิบสองล้าน
บ่โอ้ ข่อยให้เจ้าถูกเด้อ
เออ
คันแม่นเจ้าถูกเจ้าสิให้ข่อยจักบาทน่ะ
ให้อยู่ให้อยู่
บ่บ่โอ้ให้ข่อยนำแหน่เด้อคันแม่นเจ้าถูกข่อยบ่ได้ซื้อนะ
ข่อยถูกสิบสองล้าน ถ้าข่อยถูกสิบสองล้านข่อยให้เจ้าแสนหนึ่งโลด
ฮะ เจ้าคือให้ข่อยน้อยแท้
เอ้า
ซื้อตั้งสิบสองล้านมาให้ข่อยน้อยกระโดกกระเดี้ยนี่ข่อยละเงิดเจ้านี่
ถูกสิบสองล้านก็ให้แสนหนึ่งนะ
เอาแสนหนึ่งก็เอา บัดนี้คันให้ข่อยแสนหนึ่งล่ะ บัดนี้เงินสิบสองล้านเงินล้าน เงินอันสิบเอ็ดล้านแปดนี่เจ้าสิไปเฮ็ดหยังบัดเอาสิบเอ็ดล้านเก้า
ซื้อ ไปซื้องัว
ซื้องัว
อืม
เจ้าซื้องัวมาเลี้ยงน่ะ
เออ
เจ้าซื้องัวมาเลี้ยง
เออให้เจ้าแสนหนึ่งแล้วเด้เหลือหันก็ไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนก็ซื้องัวตัว
เออ คันซั้นข่อยสิ ซื้อบักพริก ซื้อบักพริกมาปลูกเอาบักพริกมาปลูกเอาบักเขือเอาหยังมาปลูกเด้อซั้นแสนหนึ่งข่อยสิลงทุนแสนหนึ่งข่อยสิขายได้หลายกว่านั้นได้ยินบ่ บัดนี้คันข่อยปลูกบักพริกแล้ว เจ้าอย่าปล่อยงัวเข้ามากินบักพริกข่อยเด้อบักพริกบักเขือบักแข้งข่อยเด้อ
คัน โอ้ข่อยบ่ปล่อยมากินดอกที่มันเขือของแข้งเจ้าน่ะ
หึ
ข่อยสิปล่อยเขามากินแต่หญ้า
มาสร้างว่าแท้
เอ้า
หญ้ามันบ่กินแต่หญ้าเดะมันสิกินบักเขือบักพริกข่อยนำ
บ่ข่อยสิบอกมันอยู่คันมันเข้ามาน่ะ
บ่แม่นข่อยว่าเจ้าต้องหาแนวมาล้อมลวดพร้อมเด้อคันเจ้าสิปล่อยเข้ามานะบ่ให้มันเข้ามา
ข่อยบ่ล้อมแล้วข่อยบ่ได้ปลูกบักพริกก็ยังว่าข่อยเลี้ยงงัว
เอาโอ้ยไว้เอาข่อยเลี้ยงงัวได้นั่นน่ะมันก็มากินบักพริกบักเขือข่อยเบิดซั่นตัวเจ้าหาบ่เนี่ย
บ่ ข่อยบ่ให้มันกินน้ำพริกมะเขือข่อยสิปล่อยมันมากินแต่หญ้า
เจ้าสิรู้นำงัวซั่นบ่ว่างัวมันสิกินอิหยัง
ข่อยบอกมันว่าจะกินน้ำพริกมะเขือเพิ่นเด้อ
ข่อยบ่เชื่อดอก
กินแต่หญ้าเด้อหั่นตั่ว
ข่อยบ่เชื่อบ่เชื่อบ่ได้บ่ได้บ่ได้เจ้าต้องล้อมรั้วซั่นไปขึ้นเรือนผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ห้อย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  ข่อยสิล้อมรั้วเฮ็ดหยัง ข่อยสิล้อมรั้วหยังข่อยบ่ได้ปลูกพริกน่ะ
ไปขึ้นเรือนมา เอ้าเจ้าซื้องัวมาเลี้ยงหั้นเด้มันก็กินบ่
ซื้องัวมาเลี้ยงข่อยเลี้ยงกินหญ้าข่อยบ่เลี้ยงกินพริก
บ่แม่น มันสิมากินของข่อยคือเก่า
บ่กินบ่กิน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เจ้าต้องข่อยเอาเจ้าขึ้นเรือนผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้โลด
อุ้ย
คืนมาไปขึ้นเรือนผู้ใหญ่บ้านเด้อ
บ่ให้ดอกแสนหนึ่งบ่ให้ดอกแสนหนึ่งอะ
เอออิหยังก็
บ่ให้ดอกแสนหนึ่งแสนหนึ่งบ่ให้แล้ว
เอา ไปคืนมาก่อนเจ้าว่าสิซื้องัวมาเลี้ยงเด้เจ้าก็มันต้องกินบักพริกบักเขือข่อยแม่นของข่อยบ่ล่ะ
ข่อยบ่ให้แสนหนึ่งข่อยบ่ให้เจ้าสิซื้อพริกมาปลูกบ่บ่งัวข่อยบ่ได้กินหญ้าข่อยสิเอามากินหญ้าโอ้บ่ไหวอีนายเนี่ย
บ่บ่ได้งัวเจ้าเจ้าไม่กินบักพริกข่อยข่อยสิเจ้าไปขึ้นเรือนผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้ไปขึ้นเรือนผู้ใหญ่บ้านนำข่อย
บ่ไปบ่ไป
ไปคือ
บ่ให้ได้แสนหนึ่งบ่ให้ได้แสนหนึ่งอะ
งัวเจ้าสิมากินบักพริกข่อยไปขึ้นเรือนผู้ใหญ่บ้านไปมาเดี๋ยวนี้
สิไปคืนเฮ็ดหยัง เลขบ่ได้ถูก
งัวเจ้ากินบักพริกข่อย
เลขบ่ได้ถูกบ่
งัวเจ้ากินบักพริกข่อยไปขึ้นเรือน
มันยังบ่ได้ถูกเลขยังบ่ได้ให้แสนหนึ่งน่ะงัวก็บ่ได้ซื้องัวก็บ่ได้ซื้อ
บ่ถือกระซัง บ่ บ่ซื้อเจ้าสิ